กระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางแห่งจังหวัดปทุมธานีเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพช่องปากให้ประชาชน
เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการลดความแออัดจำนวนเก้าอี้ทำฟันและบริการฟิวเจอร์พาร์ค ให้บริการตามเป็นภาพรวมของจังหวัด เพื่อหาตามมาตรฐานทันตกรรม
ที่ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางแห่งจังหวัดปทุมธานีศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลจังหวัดปทุมธานีนายแพทย์โอภาส
การ การ
การย์กวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางแห่งจังหวัดปทุมธานี
บริการ ระบบ
เดี๋ยวเราจะมา
ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางเป็นหน่วยบริการด้านทันตกรรมที่ใช้แนวทางบริหารจัดการตามนโยบายโรงพยาบาลทันตกรรม และ One Province One Dental Hospital ของกระทรวงสาธารณสุข คือมีการบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกันเป็นภาพรวมของจังหวัดปทุมธานีซึ่งทำให้เกิดการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ
ผู้ป่วยฉุกเฉินเวลาท่านเจ็บป่วย ไปที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ จะไปเอกชนค่าใช้จ่ายก็เยอะ
โดยบริหารงานภายใต้สังกัดโรงพยาบาลประชาธิปัตย์จังหวัดปทุมธานีให้บริการทั้งทันตกรรมทั่วไปและทันตกรรมเฉพาะทางทุกสาขาโดยทันตแพทย์เฉพาะทางจากทุกโรงพยาบาลในจังหวัดปทุมธานีการมีโรงพยาบาลทันตกรรมหรือศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางเป็นแนวทางที่จะช่วยตอบโจทย์เรื่องความต้องการบริการด้านทันตกรรมของประชาชนได้ดีที่สุดทั้งเรื่องของความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงบริการลดคิวและลดระยะเวลารอคอยและยังพัฒนาระบบเครือข่ายบริการทันตกรรมที่มีมาตรฐานไร้รอยต่ออย่างครบวงจรซึ่งศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางแห่งจังหวัดปทุมธานีนี้จะเป็นต้นแบบในการพัฒนาขยายผลโรงพยาบาลทันตกรรมภายใต้นโยบาย
คนก็ไม่
One Province One Dental Hospital ของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป ด้านนายแพทย์ภุชงค์ชัยชินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางแห่งจังหวัดปทุมธานีบูรณาการงบประมาณจากแหล่งต่างๆในจังหวัดจำนวน 17.6 ล้านบาทให้บริการระดับพรีเมียมด้วยห้องทันตกรรม 4 ยูนิตพร้อมเครื่องมือทันตกรรมอุปกรณ์การแพทย์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยทันตแพทย์เฉพาะทางทุกสาขาเปิดบริการทั้งในเวลาราชการและคลินิกพิเศษนอกเวลาราชการ ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2567 จนถึงปัจจุบันมีผู้มารับบริการทั้งสิ้น 2,379 รายเฉลี่ยเดือนละ 600 รายจากการประเมินความพึงพอใจพบว่าอยู่ในระดับดีมากสามารถลดความแออัดลดระยะเวลารอคอยคิวรักษาทันตกรรมเฉพาะทางของโรงพยาบาลสังกัดสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข อาทิการใส่ฟันเทียมการรักษารากฟันและการผ่าฟันคุดทำให้ประชาชนชาวปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียงเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพและมีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้น
พร้อมแล้วนะคะ การโรงพยาบาลทุกแห่งในเขตสุขภาพ ท่านค่ะ